สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Trick or Treat กระตุกขวัญวันปล่อยผี จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ Trick or Treat เป็นหนังแนวสยองขวัญที่ได้ผู้กำกับอย่างไมเคิล ดอเฮอร์ตี้มากำกับ เรื่องราวกล่าวถึงคืนวันฮาโลวีนของเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่ภายในคืนเดียวเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมากมาย ผ่านตัวละครเด็กชายหัวกระสอบที่มีชื่อว่าแซม เขาเปรียบเสมือนเป็นคนคุม ไม่ให้ทุกคนลบหลู่วันฮาโลวีน เขาจะพาเราไปสู่คืนแห่งการปล่อยผีที่คุณจะไม่มีวันลืม กับเรื่องสั้นที่เล่าต่อกัน 5 เรื่องที่เชื่อมโยงกัน เรื่องแรก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เรื่องที่ 2 เด็กชายอ้วน เรื่องที่ 3 เหตุการณ์ในรถโรงเรียน เรื่องที่ 4 เหยื่อรายแรก และเรื่องที่ 5 Trick or Treat แล้วคุณจะรู้ว่าคืนหนึ่งสามารถสร้างความสยองขวัญได้ขนาดไหน ดูหนังที่เราสปอยแบบไม่มีโฆษณาเว็บพนันให้รกหูรกตาได้ที่ดูหนัง-ฟรี.com เปิดเรื่องมาเราจะพบกับเอมม่าและแฟนหนุ่มของเธอเฮนรี่ ทั้งคู่เพิ่งกลับจากงานเทศกาลฮาโลวีน เอมม่าตัดสินใจดับไฟในหัวฟักทอง ทั้งที่เฮนรี่เตือนเขาแล้วว่าให้ผ่านคืนนี้ไปก่อน ทั้งคู่กำลังคุยกันโดยที่มีใครบางคนแอบมองอยู่ เอมม่าบอกให้แฟนหนุ่มของเธอเข้าไปข้างในก่อน เธอจะขอเก็บกวาดหน้าบ้านวันนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ของเธอจะมา ในขณะที่เธอกำลังเก็บหน้าบ้าน เธอก็ได้ถูกใครบางคนฆ่าเธอตายอย่างไร้สาเหตุ ทางด้านของเฮนรี่ออกมาก็ได้พบว่าแฟนสาวของเธอโดนตัดหัวเสียบประจานเสียแล้ว ตัดภาพสลับมาที่รอรี่และพี่สาวของเธอกำลังซื้อชุดเพื่อไปใส่ในงานฮาโลวีนคืนนี้ รอรี่แต่งเป็นสาวน้อยหมวกแดงแสนสวย แต่เธอดูเหมือนจะเป็นคนที่รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ขณะที่แดเนียลพี่สาวของเธอได้ชวนพนักงานในร้านไปออกเดทด้วยคืนนี้หลังเลิกงาน ตัดภาพมาที่เด็กอ้วนคนหนึ่งชื่อว่าชาลีกำลังเดินทำลายหัวฟักทองที่ประดับไว้ตามบ้านต่างๆ จนชาลีเดินไปถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเขารู้สึกถูกชะตากับบ้านหลังนี้ เขาเลยเดินไปหยิบขนมที่ตั้งอยู่ในหัวฟักทองจนหมด โดยไม่สนใจข้อความที่เจ้าของบ้านได้แปะเอาไว้ว่าให้หยิบไปแค่1ชิ้น ระหว่างที่เขากำลังเทขนมลงถุงอยู่นั้น เจ้าของบ้านที่ชื่อสตีเฟนก็กลับมาเห็นพอดี เลยตักเตือนชาลี แล้วก็บอกให้ชาลีนั่งพักคุยกับเขาสักประเดี๋ยว ตัดภาพมาที่แก๊งสาวๆทั้ง 4 คนกำลังเดินคุยกันเรื่องออกเดท ซึ่งลอรี่ยังไม่เคยออกเดทเลยสักครั้ง มาเรียและเจเน็ตซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่สาวของเธออาสาโชว์สเต็ปชวนหนุ่มๆไปงานปาร์ตี้ให้ลอรี่ดู และชายสองคนนั้นก็ตกลงที่จะไปกับเธอ ตัดภาพมาที่ชาลีที่กำลังนั่งคุยกับสตีเฟนอยู่หน้าบ้านสตีเฟนได้เล่าเรื่องราวตอนเด็กๆให้ชาลีฟังว่าเขาก็ชอบทำแบบชาลีเหมือนกัน พอนั่งคุยกันสักพัก จู่ๆชาลีก็อ้วกออกมาหมดไส้หมดพุง ชาลีอ้วกจนเขาสลบไป แล้วสตีเฟนก็ได้ลากชาลีเข้าไปในบ้าน ระหว่างนั้นก็มีเด็กๆมาเคาะประตูขอขนมจากสตีเฟน รวมถึงเด็กที่สวมกระสอบไว้ที่หัวด้วย นั่นก็คือแซมนั่นเอง ทางด้านของลอรี่ก็ได้ขอแยกตัวออกจากพี่สาว เพื่อเธอจะได้ไปเลือกคู่เดทของเธอเอง ตัดภาพมาที่สตีเฟน เขาเดินเตรียมของเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นเขาก็ลากชาลีไปที่หลุมฝังศพหลังบ้าน เพื่อที่จะฝังชาลี แต่ในขณะนั้นลูกชายของสตีเฟนก็ได้เปิดหน้าต่างออกมาตะโกนเรียก หมาข้างบ้านจึงเห่าเสียงดัง สตีเฟนจึงตัดนิ้วของชาลีให้หมากิน แล้วชายแก่ข้างบ้านก็เดินออกมาดู จู่ๆชาลีก็ฟื้นขึ้นมาทำให้ชายแก่เดินมาดู แล้วก็ถามสตีเฟนว่าลงไปทำอะไรในหลุม สตีเฟนจึงตอบกลับไปว่าเขากำลังขุดบ่อส้วมซึมอยู่ แล้วพอชายแก่กลับเข้าบ้านไปสตีเฟนก็ได้ทำการฆ่าชาลี แล้วกลบหลุมฝังและเอาต้นไม้ปลูกทับแบบเนียนๆ ระหว่างที่สตีเฟนกำลังเดินเข้าบ้าน ชายแก่ข้างบ้านก็ส่งเสียงขอความช่วยเหลือ แต่สตีเฟนก็คิดว่าแกล้ง เขาเลยไม่ได้สนใจและเดินกลับเข้าบ้านไป และพาลูกชายของเขาลงไปยังชั้นใต้ดิน เพื่อสอนวิธีการฆ่าคนให้กับลูกของเขา ตัดภาพมาที่บ้านของลอนด้า เธอเป็นเด็กเปิ่นๆและชอบโดนแกล้งเสมอ พวกเด็กๆได้ให้เชเรเดอร์ผู้ชายเพียงคนเดียวในแก๊งมาชวนลอนด้าออกไปกับพวกเขา ซึ่งกำลังจะเดินทางไปยังเหมืองร้างกัน ลอนด้าตอบตกลง และทั้งหมดก็เดินทางไปหาฟักทองให้ครบ 8 หัว เพื่อนำไปทำพิธีอะไรสักอย่างที่เหมืองร้าง ตัดภาพกลับมาที่งานฮาโลวีน สตีเฟนซึ่งสวมชุดใส่หน้ากากกำลังนัวกับผู้หญิงคนหนึ่ง พอนัวไปนัวมาสตีเฟนกลับจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ซะอย่างนั้น ผู้หญิงคนนี้เลยวิ่งหนีออกมาสุดชีวิต จนมาเจอกับเอมม่าและเฮนรี่ แต่พวกเขาคิดว่าเธอคงเมา พวกเขาเลยไม่ได้สนใจเธอ จนเธอก็โดนสตีเฟนตามมาฆ่าในที่สุด ตัดภาพกลับมาที่ลอนด้ากับชาวแก๊งทั้ง 4 คน ซึ่งกำลังเดินทางมาถึงเหมืองร้าง พร้อมกับฟักทองทั้ง 8 หัว ซึ่งเมซี่อาสาเป็นคนเล่าประวัติเหมืองร้างนี้ให้ทุกคนฟัง ตำนานบอกว่ามีรถบัสรับส่งนักเรียนอยู่คันหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่รถรับส่งนักเรียนธรรมดา เด็กในรถมี 8 คนซึ่งเป็นเด็กพิเศษ ทุกคนมีปัญหาแตกต่างกันออกไป และพ่อแม่ของพวกเขาก็ไม่ได้ปลื้มพวกเขาสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขามีแต่เรื่องน่าอับอายไม่เว้นในแต่ละวัน วันนั้นคนขับรถตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทาง แทนที่พวกเขาจะได้กลับบ้าน คนขับรถกลับพาพวกเขาไปยังเหมืองร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือสถานที่เดียวกันกับที่เมซี่กำลังเล่าอยู่นี้ เหตุผลที่คนขับรถมายังที่นี่ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กพวกนี้ตัดสินใจจ้างคนขับรถให้ฆ่าเด็กพวกนี้ซะ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไปได้สวย แต่มีเด็กคนหนึ่งรู้ทัน เขารีบไปคว้าพวงมาลัยรถเพื่อจะขับรถออกจากที่นี่ แต่ด้วยความที่เขาไม่เคยขับรถมาก่อน ทำให้ขับรถตกหน้าผาลงไปในน้ำ เด็กทั้งหมดเสียชีวิต และไม่ได้ยินข่าวของคนขับรถคนนั้นอีกเลย หลังจากที่เมซี่เล่าจบ ทุกคนกำลังจะลงไปข้างล่างผานั่น เพื่อเอาหัวฟักทองไปเซ่นไหว้ในวันฮาโลวีนให้กับเด็กทั้ง 8 คนที่เสียชีวิต และเมซี่และเพื่อนอีก2คนตัดสินใจลงไปก่อน และให้ลอนด้ากับเพื่อนอีกคนตามลงไปทีหลัง ตัดภาพมาที่ลอรี่ เธอกำลังเดินหาคู่เดทของเธอในคืนนี้ แต่เธอก็ยังหาไม่ได้ จนพี่สาวของเธอโทรมาตามเธอให้ไปหา ระหว่างที่เธอกำลังคุยโทรศัพท์กับพี่สาวของเธออยู่ ซีเฟนก็กำลังจ้องเธอ เพราะเธอคือเหยื่อรายต่อไปของเขา ตัดภาพกลับไปที่เมืองร้าง ขณะที่ลอนด้าลงไปถึง เธอก็โดนเมซี่และเพื่อนๆแกล้งเธอสารพัด เธอพยายามหนีจนพลัดตกบ่อน้ำเล็กๆและสลบไป พอลอนด้าฟื้นขึ้นมา เธอก็พบว่าเธอโดนเพื่อนๆทั้งหมดแกล้ง แต่เมซี่ก็ยังไม่พอใจอยากจะแกล้งเธอต่อ ชเรเดอร์จึงบอกเธอว่าเธอกลัวจนแทบบ้าแล้ว ไปเก็บของแล้วกลับบ้านกัน ในระหว่างที่เมซี่และเพื่อนๆอีก2คนกำลังเก็บของ เมซี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ก็เลยคิดว่าเป็นเสียงของเพื่อนๆแกล้งเธอ แต่เพื่อนๆก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงของพวกเขา และสักพักพวกเขาก็ต้องวิ่งหนีกันอลหม่าน เพราะเสียงที่ได้ยินคือเสียงของเด็กพิเศษทั้ง 8 คน พวกเขาวิ่งจนไปถึงลิฟต์ที่ลงมา และในลิฟต์มีลอนด้านั่งอยู่ด้านใน ด้วยความโกรธแค้นที่เขาโดนเพื่อนๆแกล้ง เขาจึงตัดสินใจไม่เปิดลิฟต์และขึ้นไปข้างบนเพียงคนเดียว ส่วนเมซี่และเพื่อนๆ ก็โดนเด็กพิเศษทำร้ายจนเสียชีวิต ในระหว่างที่ลอนด้ากำลังเดินกลับ เธอก็ได้พบกับแซมที่กำลังเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ แต่แซมก็ไม่ได้ทำอะไรลอนด้า ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาที่ลอรี่ที่กำลังเดินไปหาพี่สาว ระหว่างทางเธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนคอยแอบตามเธออยู่ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ สตีเฟนปรากฏตัวออกมาพร้อมกับทำร้ายเธอเหมือนผู้หญิงคนก่อน ฝั่งแดเนียลที่กำลังเป็นห่วงน้องสาวอยู่นั้น จู่ๆก็มีอะไรพุ่งเข้ามาภายในงาน พอเดินไปดู คนที่โดนทำร้ายกลับเป็นสตีเฟนไม่ใช่ลอรี่ สุดท้ายทั้งงานกลายร่างเป็นหมาป่า กัดกินคนที่พวกเธอลวงมาทั้งหมด และสตีเฟนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เปิดบริสุทธิ์ให้กับลอรี่ผู้ที่ไม่เคยล่ามาก่อน และเช่นเคยแซมก็นั่งดูเหตุการณ์อยู่ หลังจากนั้นหนังจะถูกย้อนกลับมาซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับตอนที่สตีเฟนขุดหลุมฝังชาลี มีเด็กๆ3คนมาขอขนมจากบ้านของชายแก่ที่อยู่ข้างบ้านสตีเฟน ซึ่งชายแก่ก็ได้ปล่อยหมาออกมาไล่เด็กๆ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบวันฮาโลวีนมากๆ ในขณะที่เขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ หมาของเขาก็ได้เห่าอยู่ข้างนอกบ้าน พอเขาเดินออกไปดู ก็พบว่าหมาของเขากำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งนั่นก็คือนิ้วของชาลีตอนต้นเรื่องนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นแซมก็ได้มาดูเหตุการณ์อยู่ด้วย พอชายแก่กลับเข้าบ้านมา หมาของเขาก็เห่าที่ประตูหน้าบ้านไม่หยุด ชายแก่คิดว่าเป็นพวกเด็กๆมาขอขนม เขาเปิดประตูไปกะจะทำร้าย แต่กลับเจอแต่หัวฟักทองเต็มอยู่หน้าบ้านไปหมด ระหว่างนั้นหมาของเขาก็มองไปที่ชั้นสองและเห่า เขาจึงคิดว่าบ้านของเขาไม่ปกติแล้ว ชายแก่เดินไปหยิบปืนใส่กระสุนลูกซองและกำลังจะเดินขึ้นไปชั้นสอง ทันใดนั้นมีบางอย่างวิ่งตัดหน้าเขาเข้าไปในห้องนอน พอเขาตามเข้าไปในห้องก็พบว่าห้องของเขาเต็มไปด้วยคำว่าแซม Trick or Treat อยู่เต็มไปหมด หลังจากนั้นแซมได้โผล่มาทำร้ายชายแก่ และชายแก่ได้ยิงสวนแซมไปหนึ่งนัด แต่แซมก็หายตัวไปอย่างปริศนา ชายแก่รีบวิ่งลงมายังชั้นล่าง แต่กลับตกบันไดลงมา เนื่องจากกับดักที่แซมวางไว้ เขาพยายามเดินไปที่หน้าต่างเพื่อขอความช่วยเหลือจากสตีเฟน คุ้นๆกันไหมครับฉากนี้ ในตอนต้นเรื่องที่ชายแก่ขอความช่วยเหลือจากสตีเฟน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ สรุปแล้วคนที่ทำร้ายชายแก่ในตอนนั้นก็คือแซมนั่นเอง และชายแก่ก็โดนแซมเล่นงานอย่างหนัก แต่เขาไม่ยอมแพ้และคว้าปืนมายิงแซมได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเขาได้เดินไปหาแซมและยิงซ้ำไปอีก2นัด และเขาก็เดินไปที่โทรศัพท์เพื่อจะแจ้งเหตุกับตำรวจ แต่กลับโดนมือของแซมที่ขาดไปแล้วดึงสายโทรศัพท์ออก แล้วแซมก็เริ่มขยับตัวและกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาหยิบหมวกกระสอบขึ้นมาใส่ พร้อมกับถือลูกอม และเดินปรี่ไปที่ชายแก่ แซมแทงไปที่ช็อกโกแลตที่อยู่ที่หน้าท้องของชายแก่ และเดินจากไปโดยไม่ทำร้ายชายแก่เลย หลังจากนั้นชายแก่ก็เผารูปที่ถ่ายกับเด็กพิเศษทั้ง 8 คน ทำให้เรารู้ว่าชายแก่คนนี้ คือคนที่ขับรถพาเด็กพิเศษไปที่เหมืองร้างนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่ชายแก่เจอ เขาเริ่มเห็นความสำคัญของวันฮาโลวีน เขาก็เปิดประตูมาให้ขนมเด็กๆที่มา Trick or Treat ที่บ้านเขา โดยมีแซมคอยยืนดูเหตุการณ์อยู่ และระหว่างนั้น แซมหันไปเห็นคู่รักคู่หนึ่ง ซึ่งก็คือเอมม่าและเฮนรี่ในตอนต้นเรื่อง สาเหตุที่เอมม่าถูกฆ่าก็เพราะว่าเธอดับไฟในหัวฟักทองทำให้แซมไม่พอใจเธอ และสุดท้ายเด็กพิเศษทั้ง 8 คน และสุดท้ายผีเด็กพิเศษทั้ง 8 คนก็มาเคาะประตูที่หน้าบ้านของชายแก่เพื่อ Trick or Treat และแล้วหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 studio ด้วยนะครับ ดูหนังที่เราสปอยแบบไม่มีโฆษณาเว็บพนันให้รกหูรกตาได้ที่ดูหนัง-ฟรี.com